สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่ สองร้อยหกสิบสาม ของน้องนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ มีพระมาทั้งหมด สี่สิบ รายการนะคะ รายการละ สามร้อย บาททุกรายการเลยนะคะ ปิดคู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มที่องค์นี้เลยนะคะ เป็นพระนาคปกหลวงปู่มหาศิลาเนื้อผิวสีขาวแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ศิลายืนนะคะ ด้านหน้าเป็นพระนาคปกนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้เห็นกันใกล้ๆชัดๆเหมือนเดิมเลยนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สอง รายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ขี่เหมือนแพะนะพี่นะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สองนะคะ เดี๋ยวขยับแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ สมเด็จหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นขี่แพะแบบนี้นะคะ เนื้อผิวออกสีดำๆนะคะ องค์นี้นะคะ หลวงปู่ทิมมีจีวรติดด้วยนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สาม รายการที่สามนะคะ เป็นหลวงสมเด็จเหมือนกันนะ สมเด็จหลวงปู่มหาศิลานะคะ ด้านหลังเป็นภาพหลวงปู่แบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ สามร้อยบาททุกรายการปิดคู่สี่ร้อยบาทนะคะ องค์นี้รายการที่สาม ต่อไปรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่เป็นพระสมเด็จมี ลงรักนะพี่นะ มีคราบลงรักนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ส่องด้านหลังให้ดูนะคะ นี่นะคะ เป็นรายการที่สี่นะพี่องค์นี้นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าเป็นพระสมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ เป็นพระปกโพนะคะ พระสมเด็จปกโพแบบนี้นะคะ ด้านหลังเขียนหลวงปู่โต๊ะนะพี่ ด้านหลังองค์นี้เขียนหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นองค์นี้นะคะ องค์นี้รายการที่หกนะคะ มีคราบสีขาวๆแบบนี้นะคะ ลงรักไว้นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่หกนะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจแล้วก็ปิดน้องได้เลยนะคะ บอกแจ้งหมายเลขรายการน้องได้เลย องค์นี้จะเป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะพี่ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ส่องเนื้อผิวให้ดูกันใกล้ๆชัดๆนะคะ ไฟไฟสว่างแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่เจ็ด ต่อไปรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ องค์นี้จะเป็นแบบอกแบบโอ้โหอกเป็นร่องเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ รายการที่แปดนะคะ นี่ส่องให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ส่องให้ดูด้านหลังด้านหน้าแบบนี้นะคะ พี่ๆชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะคะ แจ้งหมายเลขน้องได้เลยนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมกันมาได้นะคะ ถ้าดูไม่ทันหรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้า อุ๊ย อันนี้มีแบบว่าเป็นชั้นๆเลยนะคะ เหมือนเป็นแบบขาโต๊ะเป็นชั้นๆ เป็นแบบว่าพระสมเด็จสององค์เลยนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่เก้านะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่เก้านะคะ นี่ด้านหลังแบบนี้นะคะ เนื้อผิวสวยๆนะคะ เนื้อผิวสวยๆนะคะ พี่องค์นี้รายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นแบบว่ามีเนื้อมวลสารเขาเรียกว่าเป็นมวลสารกุเก่าติดที่องค์พระแบบนี้นะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบนะคะ นี่ส่องให้ดูให้เห็นกันใกล้ๆชัดๆแบบนี้เลยนะพี่ องค์นี้รายการที่สิบนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดองค์นี้มีเส้นเกศานะพี่ องค์นี้มีเส้นเกศานะคะ เป็นพระสมเด็จที่มีเส้นเกศา มีรอยจานแบบว่าเหมือนแบบว่าเป็นรอยรักนะพี่ไม่ได้รอยจานนะคะ เป็นรอยรักสีดำๆที่องค์พระด้วยนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนะคะ นี่นะส่องให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้ลงรักแล้วก็มีคราบไข่ขาวขึ้นมาแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ องค์ละสามร้อยบาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ นี่มีหน้ามีตาให้เห็นกันใกล้ๆเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบนะคะ เป็นรายการที่ สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหมือนพระยืนนะคะ เป็นเหมือนพระยืนนะคะ ยืนหรือนอนแบบนี้นะพี่ ไม่มั่นใจนะคะ ไม่มั่นใจว่ายืนหรือนอนนะ แต่ตลับเขาใส่มาเป็นเหมือนพระยืนนะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ ก็เหมือนมาอัปเดตบางรายการนะคะ ที่ยังมีอยู่นะพี่นะสำหรับ อี พี นี้นะคะ องค์นี้นะคะ หรือว่าพี่ๆท่านใดเพิ่งเห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็จะทักหรือโทรมาได้นะคะ สอบถามกันได้นะคะ องค์นี้รายการที่สิบห้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อผิวออกสีทองๆแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบห้า ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ มีน้ำหนักเลยนะพี่นะเมื่อกี้นะ รายการที่สิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นเสือนะพี่ องค์นี้จะเป็นเสือนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ มีทั้งหมดสี่สิบรายการ รายการละสามร้อยบาทนะพี่นะ องค์นี้นะคะเป็นเสือนะคะ เนื้อผิวสีทองสวยเลยนะ ใส่กรอบให้เรียบร้อยเลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ จะเป็นองค์นี้นะคะ องค์นี้ก็ไม่รู้จักเหมือนเดิมนะคะ นี่แต่ส่องให้พี่ๆได้รับดูรับชมนะคะ เผื่อเป็นพระที่พี่ๆรู้จักนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สิบ เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ พระปิดตานะคะ พระปิดตารายการที่สิบแปดนะคะ นี่นะคะ พระปิดตามีความเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวเลยนะคะ นี่มีถักมีเหมือนแบบรอยอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ จะเป็นเนื้อผิวสีดำๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ พระปิดตารายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะพระพุทธชินราชหลวงพ่อกวยนะคะพระพุทธชินราชหลวงพ่อกวยนะคะเป็นแบบว่าผูกพัทธเสมานะคะนี่เป็นที่ระลึกเหมือนแบบที่ระลึกงานผูกพัทธเสมานะคะวัดโคสิตารามนะพี่นะเป็นของหลวงพ่อกวยนะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะองค์นี้รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะรายการที่ยี่สิบนะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะรูปหล่อแบบนี้นะคะเนื้อผิวออกแบบว่าสีทองเหลืองแล้วก็มีคราบเขียวขึ้นนะคะองค์นี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะองค์นี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นพระคุณแผนนะคะเป็นพระคุณแผนรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะด้านหลังนะคะองค์นี้นะคะถ้าจำไม่ผิดนะมีพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมแบบนี้เลยนะคะองค์นี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะหน้าพระแม่ธรณีสวยๆหวานๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็นเนื้อผิวสีแดงๆเหมือนเนื้อชันหมากแบบนี้เลยนะพี่องค์นี้นะคะหลวงปู่ทิมรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะเป็นเหรียญรูปทรงเหมือนดอกไม้นะพี่นะเป็นเหรียญรูปทรงแบบนี้นะคะองค์นี้นะคะ เป็น พระอาจารย์สุริยันนะคะเป็นพระอาจารย์สุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้นะคะชัดเจนสวยงามเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่รายการที่ยี่สิบสี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะปุญญากาโมนะคะเป็นเหรียญอายุยืนนะคะเป็นเหรียญอายุยืนหลวงพ่อพัดนะคะรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ด้านหลังนะคะเขียนว่าหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะเลขโค้ดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งแบบนี้เลยนะคะตอกเนื้อทองแดงชัดเจนนะคะ องค์นี้นะคะนี่สวยๆแบบนี้นะคะหลวงพ่อพัดรุ่นอายุยืนนะพี่นะต้องมีเก็บสะสมกันบ้างนะคะรายการที่ยี่สิบสี่นะต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดเหมือนกันนะพี่เป็นหลวงพ่อพัดเหมือนกันนะคะด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อพัดไตรมาสหกสามเลยนะทันหลวงพ่อแน่นอนนะแบบนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะรายการที่ยี่สิบหกนะคะเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเป็นพระพุทธชินราชเหมือนกันนะพี่พระพุทธชินราชนะคะวัดอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่นะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะเหรียญก็ประมาณนี้เลยนะคะอันนี้จะไม่ไม่ได้คมชัดมากนะพี่นะแต่ก็อยู่ที่ความชอบของพี่ๆนะคะนี่เป็นพระพุทธชินราชนะคะทรงรูปทรงนี้จำได้ง่ายเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นหลวงปู่ศิรายืนนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิรายืนนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อโค้ดแจกนะคะ เป็นเนื้อรมดำแบบนี้เลยนะคะ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ องค์นี้นะคะ พระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะ ตัวยันอักขระคมชัดสวยงามเลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญรุ่นนารายจักรนะคะ เป็นเหรียญรุ่นนารายจักรนะคะ หลวงปู่มหาศิรานะพี่นะ เรียมกรอบกันน้ำให้แล้วนะคะ เนื้อผิวแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ปิดคู่นะคะ สี่ร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆชอบนะคะ องค์นี้รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรนะคะ เหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมนะคะ อายุ เก้าสิบสี่ ปี พศสองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ พี่ๆลองดูลองชมนะคะ ที่ระลึกสร้างสาราการประเรียนนะคะ วัดระหารไร่ระยองรายการที่ สามสิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นรูปภาพหลวงพ่อกลวยนะคะ ด้านในเนี่ยจะเป็นเขาเรียมกรอบกันน้ำมาด้วยแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่ตลับอีกทีนึงนะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ รูปภาพหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสอง นะคะ เป็น พระเหมือนพระนาคปกนะ เป็นเหมือนพระนาคปกนะคะ เป็นแบบว่าพระถือดอกบัวแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สามสิบสอง นะคะ นี่เป็นเหมือนแบบพญานาคนะคะ นี่มาแบบเป็นงูรัดปกคลุมแบบนี้เลยนะคะ นี่มีคราบแบบดูคราบเขียวคราบเก่าแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สามสิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสาม นี่องค์นี้ชื่อยอดขุนพลหรือเปล่านะ องค์นี้ชื่อยอดขุนพลหรือเปล่านี่แบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวนะเป็นเหมือนแบบว่าเนื้อเก่าๆเหมือนคล้ายเนื้อตะกั่วก็เหมือนนะ แต่มีความแข็งนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ สามสิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ เป็นหลวงปู่จือนะคะ หลวงปู่จือ แปดสิบสี่ พรรษาหรือเปล่าเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นอายุหลวงปู่เนาะ ในเขียนว่าหลวงปู่จือนะคะ ปิยสีโรนะพี่นะ ไม่รู้ว่าน่าจะไม่รู้ว่าจือไหนนะ อ่ะ พี่ๆลองดูนะคะ นี่น้องส่องให้ดูหน้านะคะ น้องส่องให้ดูหน้านะคะ นี่หลวงปู่จือนะ เขียนว่าหลวงปู่จือนะคะ รายการที่ สามสิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบห้า นะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อว่านไหมคะพี่ อันนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าวัดชุมพลนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบห้า นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบหก นะคะ รายการที่ สามสิบหก นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ นั่งแบบนี้เลยนะคะพี่ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ รายการที่ สามสิบหก นะคะ ต่อไปนะคะ พี่เป็นรายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะเป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มนะคะเป็นเหรียญครูบาบุญชุ่มด้านหลังเป็นมังกรสององค์แบบนี้เลยนะคะสองตัวนะคะ นี่นะคะเป็นครูบาบุญชุ่มนะคะ นี่หน้าครูบาสวยๆแบบนี้เลยองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะเป็นเหรียญนั่งพานนะคะเป็นเหรียญนั่งพานนะคะชาหร่องครบแปดรอบนะคะหลวงปู่ทิมนะคะวัดระหารไร่นะคะด้านหลังนะคะนี่นะคะตัวยันอักขระคมชัดสวยงามแบบนี้เลยนะคะองค์นี้จะเป็นรายการที่ สามสิบแปดนะคะต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะรายการที่สามสิบเก้านะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะเป็นหลวงปู่ทวดรูปหล่อวัดช้างให้นะคะด้านใต้ฐานเป็นรอยตะไบแบบนี้นะคะองค์นี้รายการที่สามสิบเก้านะคะต่อไปรายการสุดท้ายและท้ายสุดแล้วนะคะเป็นรายการที่สี่สิบนะคะรายการที่สี่สิบนะคะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะเรียมกรอบสีสวยแบบนี้เลยนะคะองค์นี้รายการสุดท้ายรายการที่สี่สิบนะคะชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการกับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ